ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตาม CHANGOK TOUR ONLINE ทุกท่านนะครับพบกันอีกแล้วครับ CHANGOK TOUR ONLINE วันนี้ก็ อยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็ได้เวลานะครับออกมาพูดในเรื่อง เขาเรียกว่าอะไรล่ะช่วงการแต่งรถช่วง Changok DIY แล้วกันนะครับซึ่ง ได้รับการสื่อสารโดยด่วนจากตะโย่งนะหรือ นายโย่งของเรานั่นเองจากลำเหยสวิตทีมให้ออกมาพูดคุยนะครับก็กะจะคุยกันเรื่องนี้ก็คุยกันซะเลยนะครับเพราะคราวที่แล้วก็พูดคุยกันถึงเรื่อง การถอดสายดักไอน้ำมันเครื่องออกไปแล้วนะครับไหนๆก็มาประเด็นนี้ละก็ขอพูดอีกเรื่องหนึ่งละกันนะครับ ในเรื่องกรองอากาศนะครับ Air Filter นะครับซึ่งก็อย่างที่บอกนะครับรถ ดีเซลเนี่ยใช้ระบบการอัดอากาศเพื่อไป จุดระเบิดนะครับเผาไหม้นั่นคืออัดอากาศผ่านน้ำมันนั่นเองนะครับเรื่องในรายละเอียดเราไม่ว่ากันเนาะให้มันเกิดการสันดาปการเผาไหม้นั่นเองนะครับ เมื่อ มันใช้ระบบอัดอากาศนะครับ สิ่งสำคัญสิ่งจำเป็นนั่นก็คืออากาศนะครับอากาศจะผ่านเข้ามาจากด้านนอกเนี่ยมันจะผ่านกรองหรือ Air Filter นะครับซึ่งเจ้า Air Filter เนี่ยถ้ามันโปร่งโล่งสบายมันเหมือนเราหายใจผ่านจมูกอ่ะมันโฟลว์ไม่มีขี้มูกขี้หูขี้ตาอะไรมาขวางมันก็ สบายฟินๆก็ดีนะครับซึ่งปัจจุบันเนี้ยนะครับก็มีผลิตภัณฑ์ออกมาสำหรับขาแรงขาซิ่งทั้งหลายหลายๆอย่างนะครับในเรื่องอุปกรณ์การแต่งรถหนึ่งในนั้นก็คือกรองอากาศกรองอากาศเนี่ยอย่างหมอเป้หรือตาโย่งก็เคยให้ความรู้ไปแล้วนะครับซึ่งCHANGOK TOUR ONLINE ก็เคยให้ความรู้ในเรื่องกรองของโรงงานซึ่งเป็นกรองไฟเบอร์นะครับกับกรองอีกประเภทหนึ่งซึ่งเป็นกรองผ้านะครับซึ่งมีใยผ้าเคลือบและมีอีกกรองอีกประเภทหนึ่งก็คือกรองสแตนเลสวันนี้เราจะมาพูดถึงกรองสแตนเลสครับเดี๋ยวเป็นยังไงไปติดตามชมกันเลยครับCHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้จะมีอุทาหรณ์นะครับยกมาให้ทุกท่าน ชมเรื่องหนึ่งนะครับเสียดายผมถ่ายคลิปไม่ทันแต่มีภาพนิ่งมีอะไรประกอบทุกอย่างเดี๋ยวจะมีคนมากระแสอีกนะครับพูดไปไม่มีภาพไม่มีอะไรประกอบนะครับ ท่านฟังแล้วท่านคิดวิเคราะห์แยกแยะเองนะครับเชื่อไม่เชื่อทีมลำเหยสวิตทีมไม่เชื่อไม่เชื่อ CHANGOK TOUR ONLINE ก็นั่นเป็นดุลพินิจของท่านแต่เรานำเสนอนะครับข้อมูลให้ทุกท่านไปคิดวิเคราะห์แยกแยะกันนะครับก็ไม่ได้คิดจะพาดพิงใครหรืออะไรยังไงก็คือเป็นข้อมูลความรู้มาแลกเปลี่ยนกันในสังคมสังคมอยู่เย็นเป็นสุขร่วมกันครับวันนี้จะมาพูดคุยกันเรื่องกรองอากาศอีกประเภทหนึ่งก็คือกรองสแตนเลสซึ่งมีเคสอุทาหรณ์ เข้ามาล่าสุดที่ลำเหยสวิตทีมนอกจากเคสอุทาหรณ์ที่วีโก้ขึ้นยานแม่มาอันนั้นคือไปติดตั้งเครื่องเสียงแล้วท่อ น้ำมันดีเซลแรงดันสูงแตกโอ้โหดูชุดอุปกรณ์ กระจุยกระจายไปหมดเดี๋ยวท่านไปดูในคลิปได้เนาะนี่ก็เป็นอุทาหรณ์หนึ่งแต่นี่เป็นอุทาหรณ์ที่เกิดจาก user เกิดจากท่านทั้งหลายนะครับแต่งรถโดยไม่ตรวจสอบไม่อะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับวันนี้จะมาพูดถึง เจ้ากรองอากาศซึ่งกรองอากาศในรถดีเซลหรือเบนซินเนี่ยมีหมดแหละครับต้องใช้อากาศในการไปจุดระเบิดนะครับไฟจะลุกได้ก็ต้องมีอากาศมีออกซิเจน เข้าไปเมื่อท่านใช้กรองสแตนเลสเนี่ย เบื้องต้นที่ท่านใส่เข้าไปเนี่ยเสียงที่ท่านจะได้ยินชัดเลยคือเสียงลมรู้สึกเหมือนสดชื่นอ่ะเสียงลมมันผ่านดู flow ดีจังเลยนะครับซึ่งมันก็เป็นข้อดีแหละสมัยแรกๆแต่จริงๆแล้วมันจะมีกรองอีกหลายประเภทหนึ่งอีกหลายประเภทนะที่ท่านสามารถใช้ได้เช่นกรองผ้าที่มันมีผ้าต่างๆในการซับขี้ฝุ่นด้วยหรือเป็นกรองโรงงานที่เขาออกมาจากโรงงานสามารถซับฝุ่นได้ตั้งแบบโอ้โหหลายระดับมากนะครับซึ่งอันนั้นมันอาจจะตันเร็วหน่อยอะไรหน่อยท่านก็ขยันเปลี่ยนขยันทำความสะอาดไปแต่สำหรับไอ้เจ้ากรองประเภทหนึ่งยี่ห้อดังๆแหละผมไม่พูดถึงยี่ห้ออะไรแต่เป็นกรองสแตนเลสนะครับสแตนเลสเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังกรองสแตนเลสเนี่ยมันเป็นเพียง
ไอ้เจ้ากองส
strainer ธรรมดาคำว่า strainer เนี่ยมันไม่ได้ดูดซับหรือดูดอะไรเลยมันจะเป็นประมาณกักครับท่านผู้ชมมันอาจจะกักเศษ ขนนกเศษยุงเศษแมลงวันเศษแมลงเวลาท่านวิ่งขับรถเนี่ยซากพืชซากสัตว์เศษนกเศษอะไรต่างๆนะครับได้แต่เก็บฝุ่นไม่ได้ครับฝุ่นเข้าไปเท่าไหร่ออกหมดมันไม่คงไม่สามารถที่จะเก็บแบบ ฝุ่นที่มันเป็นชั้นละเอียดอะไรได้เพราะมันคือสแตนเลสไงครับมันเป็นจะให้ละเอียดอะไรยังไงแทบตายมันก็คือเหล็กนะครับมันก็คือสแตนเลสคือส่วนผสมของโลหะนั่นเองซึ่งมันก็โดยลักษณะของมันคือ strainer คำว่า strainer ก็คือดัก นะครับดักซึ่งอาจจะไม่ได้แบบดูดซับขี้ฝุ่นที่เป็นชั้นละเอียดชั้นอะไรไว้นะครับมันก็ผ่านเข้าไปนะครับผ่านเข้าไปเทอร์โบนะครับ ส่งผลให้เทอร์โบเป็นร่องรอยอย่างรุนแรงนะครับ เสียหายต้องซ่อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบพัดเป็นแกนต่างๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาภาพขึ้นประกอบให้ทุกท่านเห็นแล้วก็โอ้โหจะแบบ จะรู้สึกว่าแบบตกใจนะครับ ก็คือส่งผลเสียหายอย่างรุนแรงเลยแหละนะครับ ท่านจะเห็นเศษฝุ่นตั้งแต่ไอคอเนี่ย คอกรองนะครับ ที่เป็นท่อพลาสติกยาวไปจนถึงหน้าโบเลยนะครับ เทอร์โบเลย ซึ่งถูกสะสมไปด้วยขี้ฝุ่นมากมายมหาศาลนะครับรถคันนี้เป็นรถยี่ห้อหนึ่งนะครับ ก็ ไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะครับ ก็เป็นยี่ห้อดังเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ใช้กรองไอ้เจ้าตัวนี้มาพักหนึ่งเวลาซ่อมเสร็จอะไรเสร็จก็ต้องเอากรองไอ้นี่ทิ้งสแตนเลสยี่ห้อดังนะครับ ออกแล้วก็เอากรองอันเดิมที่กระดาษของ อันเดิมเขาใส่เข้าไปแล้วก็ถึงจะขับกลับเข้าไปได้อย่างปลอดภัยหลังจากที่ซ่อมบำรุงแล้ว กลุ่มสแตนเลสเนี่ยมันเป็นกลุ่ม เขาเรียก strainer ดักจับฝุ่นหยาบเศษผงเศษแมลงเศษ ขี้นกเศษซากพืชใบไม้ต่างๆได้เท่านั้นแต่มันไม่ดักจับฝุ่นที่ละเอียดหรือขี้ฝุ่นที่แบบอาจจะส่งผลเสียหายต่อรถเลย เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบเป็นระยะระยะทุกท่านก็ดูพอจะได้เห็นนะครับบางจุดบางมุมซึ่งก็ฟังผม พูดแลกเปลี่ยนชวนคุยในเรื่องอุทาหรณ์เรื่องนี้ก็แล้วกันนะครับซึ่ง ถ้าไอ้เศษขี้ฝุ่นเศษขี้ผงมันหลุดลอยฟืบเข้าไปใน ผ่าน turbocharger ของท่านผ่านเข้าปลอกลูกสูบนะครับอันนี้พูดภาษาบ้านๆเลยนะมันเข้าไปเนี่ย มันจะส่งผลให้เกิดการสึกหรอเขาเรียกสึกหรอที่ ใช้คำว่ามากผิดปกติเลยแล้วกันนะครับที่นะครับบริเวณปลอกฝาสูบนะครับแหวนลูกสูบด้วยนะมันจะส่งผลเสียหายแบบอย่างรุนแรงเลยแหละการซ่อมบำรุงนะครับ ก็เยอะตามมาเลยแหละ ครับเมื่อมันเกิดอะไรพวกนี้สึกหรออย่างรุนแรงขึ้นมาเนี่ยการดูแลบำรุงรักษาทำไงครับโอ้โหมันก็จะต้องเปลี่ยนแหวนลูกสูบอะนะครับมันก็ <laughs> 4 สูบอะเนาะ ก็งานใหญ่อยู่นะงานรื้อเปลี่ยนแหวนรองลูกสูบนะครับ แล้วก็เจ้า turbocharger เนี่ยต้องซ่อมเลยนะครับซึ่งเอาแต่ละตัวแต่ละอันก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับ ไอ้การซ่อมเนี่ยถ้าซ่อมเล็กซ่อมใหญ่ก็ไปว่ากันแต่ถ้าซ่อมแล้วแรงอัดแรงอะไรตกท่านก็ต้องเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนนี่คือหลักหมื่นนะครับอันนี้คือพูดถึงเรื่องการซ่อมเทอร์โบไม่รวมถึงการเปลี่ยนแหวนลูกสูบอะไรต่างๆและไอ้พวกท่อยงท่อยางอะไรต่างๆท่านต้องล้างทำความสะอาดใหม่หมดเลยนะครับซึ่งตามรูปก็จะเอาขึ้นประกอบให้ดูว่ามันส่งผลเสียหายอะไรยังไงไม่ว่าจะเป็นข้อยางที่มันสั่งสมไปด้วยขี้ดินขี้โคลนแบบเป็นก้อนๆเลยนะครับเห็นแล้วแบบโอ้โหสะดุ้งเลยนะครับแล้วก็ ผลเสียที่ร้ายแรงนะครับที่ท่านจะไม่รู้เลยมันจะส่งผลนะครับ ให้เครื่องนี้นะเครื่องยนต์เลยนะที่เป็นหัวใจของรถเนี่ยพังอย่างช้าๆและต่อเนื่องนะครับใช้คำว่าสึกหรอนะครับไปเร็วกว่าที่ควรจะเป็นแน่นอนครับรถยนต์อุปกรณ์ต่างๆเกิดก็ต้องมีเสื่อมเป็นธรรมดานะครับต้องมีการสึกหรอเป็นธรรมดาการดูแลรักษาการซ่อมบำรุงต่างๆก็เป็นการประคับประคองให้มันสามารถใช้ยืนยาวเพื่อคุ้มค่ากับที่เราจ่ายมันมาแต่ ไอ้ตัวเนี้ยนะครับมันเป็นตัว อัตราที่แบบแทนที่มันจะชะลอ นะครับเขาใส่กรองดีๆมาเนี่ยกรอง กระดาษกรองไฟเบอร์ กรองผ้าแล้วก็มีผ้าหลาย ละเอียดอะไรเยอะแยะเลยนะครับแต่ท่านมาใช้แบบกรองสแตนเลสเสียนะครับมันก็จะส่งผลให้แบบรถพังแบบช้าๆแบบเยือกเย็นเลยแหละแล้วก็ สึกหรอเร็วกว่าที่ควรจะเป็นนะครับชะลอ มันผมว่าไม่ชะลอแหละแทนที่จะมันจะแบบมันจะเสื่อมไปค่อยๆคุณไปเร่งมันนะครับซึ่ง การซ่อมบำรุงก็อย่างที่บอกก็ไม่ใช่น้อยๆนะเป็นเรื่องใหญ่นะครับแล้วแต่แจ็คพอตว่าจะมากหรือจะน้อยก็ว่ากันไปแต่ตามนั้นอ่ะคราวนี้เดี๋ยวมาดู วิธีแก้ไขถ้ายังอยากจะให้รถแรงยังขาแรงอยู่ไม่ว่าจะเป็นพวก remap หรือกล่องพ่วงพวกดันนันยกอะไรทั้งหลายเนี่ยทำยังไงอากาศมันจะมาพอนะก็จะมาเล่าวิธีการแก้ไขก็คือ1นะก็ใช้ทั่วไปเนี่ยก็ใช้กรองโรงงานไปผมก็ยังใช้กรองโรงงานนะครับใช้เป็นกรองกระดาษผมขยันทำความสะอาดขยันเป่าอันนั้นล้างไม่ได้นะครับต้องเป่าล้างก็ขาดแล้วไม่สามารถที่จะดักฝุ่นดักอะไรได้ก็เป่าทำความสะอาดทั่วไปแล้วก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนก็แล้วแต่ถ้าผมไปลุยหนักๆอย่างไปทริปลาวทริปอะไรมาผมทิ้งเลยผมก็เปลี่ยนไป400กว่าบาท300กว่าบาทก็มีตามเกรดนะครับมันมีหลายเกรดแต่ดีกว่ากรองสแตนเลสแน่นอนนะครับอันนี้วิธีที่1นะครับอาจจะไม่ทันใจสำหรับขาแรงอีกมีวิธีที่2ที่ปลอดภัยนะครับก็คือเป็นกรองแบบผ้า
สำหรับสู่กันฟัง
นะเป็นกรองแบบผ้าเขาเรียกว่าถักทอ ขึ้นรูปแบบ มีหลายยี่ห้ออยู่นะครับอย่างพี่หมอก็เคยเอามารีวิวอยู่นะครับที่เห็นขายก็มีทั้ง K&N หรือไม่ก็เป็น BMC หรือจะเป็นยี่ห้อกลินหรืออะไรทั้งหลายแต่ที่เอามาใช้ท่านเลือกใช้ได้เลยนะครับพวกนี้มันมีน้ำยาดันฝุ่นมีน้ำยาแบบ ทำความสะอาดมันยืนยันได้แล้วว่ามันสามารถเก็บฝุ่นได้ดีกว่านะครับท่านก็ ไปชั่งใจเอาเองว่าจะเอาแบบไหนนะครับจะใช้แบบสำหรับผมก็ว่ามันไม่ได้แบบ มันไม่ได้แตกต่างจากกรองผ้าไม่ได้แตกต่างจากอะไรนะจากที่เคยสัมผัสมานะครับเมื่อก่อนผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะส่งผลเสียหายแบบเฮ้ยร้ายแรงอะไรขนาดนี้แต่ว่าได้คุยกับตาโย่งบ่อยๆกระทุ้งกันบ่อยๆเฮ้ยมันต้องออกมาเตือนละก็เลยได้เวลา นะครับเลิกดียามดีมงคลดีมาบอกกับทุกท่านเตือนนะส่วนท่านจะเชื่อไม่เชื่อท่านคิดวิเคราะห์แยกแยะเอาเองนะครับซึ่งการทำรถแต่งรถอะไรต่างๆท่านก็ต้องเลือกแล้วว่าค่าใช้จ่ายกับสิ่งที่ท่านได้มาเนี่ยมันคุ้มกันไหมนะครับว่าการจ่ายไปกับสิ่งที่ได้มามันคุ้มไหมถ้าคุ้มท่านก็แลกเท่านั้นเองครับสำหรับผมผมว่าไม่คุ้มนะครับก็ยังมีกรองประเภทผ้าที่สามารถที่จะมาชดเชยขาแรงได้นะครับซึ่งการล้างการอะไรก็จะดูแลไม่ได้ยากเย็นมากมายเลยนะครับท่านก็เลือกเอานะว่าจะเอายังไงก็นี่ก็คือออกมาเตือนกันว่า มีถามมาด้วยแหละนะครับว่า ควรจะใช้ไหมอะไรไหมสำหรับความเห็นส่วนตัวแล้วก็CHANGOK TOUR ONLINE แล้วก็ทีมงานนะครับว่าผมถ้าเลือกได้เนาะความเห็นส่วนตัวนะก็อยากจะแนะนำให้ใช้พวกกรองผ้าหรือกรองเดิมดีกว่านะครับส่วนท่านจะคิดยังไงจะอะไรยังไงก็แล้วแต่ท่านเลยรถท่านนะเราก็มีหน้าที่ เป็นกระบอกเสียงเป็นอีกแนวความคิดหนึ่งที่มา กระตุ้นเตือนนะครับสำหรับนักแต่งรถรุ่นใหม่หรือขาแรงขาอะไรทั้งหลายไปเห็นการโฆษณาอัตราการเร่งอัตราอะไรอาจจะแบบฉุดคิดไม่ทันว่า นะครับ อากาศมันเข้าแบบรุนแรงขนาดนั้นมันอะไรขนาดนั้นเนี่ยมันจะส่งผลเสียต่อรถไหมเนี่ยCHANGOK TOUR ONLINE มีคำตอบนะครับ ต่อโดยตรงต่อเครื่องยนต์เลยระบบการอัดอากาศเลยนะครับด่านแรกก็คือเทอร์โบด่านที่2ก็ฝาไอ้นี่เลยแหวนลูกสูบเลยนะครับ ตามนั้นเนาะก็ท่านก็ไปคิดวิเคราะห์แยกแยะเองเราก็เป็นเพียงหนึ่งความเห็นนะครับที่มากระตุ้นเตือนก็ให้เลือกกรองผ้าหรือ กรอง โรงงานที่เป็นกรองกระดาษส่วนท่านจะเลือกท่านเห็นว่าโอเคแรงดีอันนั้น แล้วแต่ท่านเลยครับไม่ว่ากันแต่นี่เป็นอีกแนวความคิดหนึ่งว่าที่จะชวนคุยว่านะครับ มันมีรถ คันหนึ่งนะครับที่เข้ามาแก้ไขนะครับให้ทีมงานดำเนินการแก้ไข จัดการซ่อมบำรุงมัน เหตุมันมาจาก กรองตัวนี้นะครับก็โอ้โหเครื่องทรุดรุนแรงมากมายนะครับ อย่าแลกเลยครับไม่คุ้มโอเคเนาะขอจบเท่านี้แหละนะครับมีอะไรก็แลกเปลี่ยนคุยกันใต้คลิปแล้วกันนะครับไม่ต้องถึงขนาดด่านะด่าลบหมดนะครับลบไม่พอบล็อกด้วยเนี่ยเห็นไหมโอ้อินดี้สุดๆนะครับโอเคขอจบเพียงเท่านี้นะครับCHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สุดครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อให้คลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ